เพิ่นอยากเป็นเขยฝั่งใดพี่น้องฝั่งลาวหรือฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย มาทางนี้
สะใภ้หรือเป็น
เฮ้ย พ่อพีชพี่น้อง น้องนี่ ว่าว่าจะเป็นสะใภ้ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือฝั่งไทยผมเองก็ยังว่าผิดพี่น้องเอ้ยต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง จะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเมื่อสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับบ่เป้เซโน channel คือเก่าพี่น้องเอ้ย มีทั้งเรื่องที่เป็นสาระและบ่เป็นสาระ มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังมื้อนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง มาเป็นกำลังใจให้บ่เป้เซโนได้ให้คลิปต่อๆไปได้พี่น้องเด้อข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่เป้ หลายๆคนเนี่ยพี่น้อง มื้อนี้ก็ มาพบพ้อกับบ่เป้แต่น้องหนึ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ย ต่อจากคลิป ก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะค่ะ มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าพี่น้องมาเว้ากันเว้าโน้หัวม่วนถ้าว่าเป็นสาระก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิมาถามหลานสาวคือเก่าว่า อนาคตภายภาคหน้าเพิ่นนี่ เพิ่นอยากเป็นเขยฝั่งใดพี่น้องฝั่งลาวหรือฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย มาทางนี้
สะใภ้หรือเป็น
เฮ้ย พ่อพีชพี่น้อง น้องนี่ ว่าว่าจะเป็นสะใภ้ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือฝั่งไทยผมเองก็ยังว่าผิดพี่น้องเอ้ยต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง อนาคตภายภาคหน้านี่น้องหนึ่งนี่อยากเป็นสะใภ้ฝั่งใดฝั่งลาวหรือฝั่งไทย
ฝั่งไทย
ย้อนหยังจึงอยากเป็นสะใภ้ฝั่งไทย
ก็เกิดอยู่ไทยเนาะ บ่อยาก โตขึ้นมาก็เป็นลูกครึ่งเนาะ ก็เลยอยากเลือกเป็นคนไทย
คนไทยนี่ดีบ่คนไทย
ดี
อืมเพิ่นอยากเป็นอัน สะใภ้ฝั่งไทยคือเก่าฝั่งที่เพิ่นเกิดมาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคนไทยนี่เพิ่นว่าเป็นคนดีพี่น้อง นอกจากความดีแล้วมีหยังแหน่
มีมุ่งหน้าตั้งใจเฮ็ดงาน
อ๋อมีความขยันตั้งใจเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่า ว่าตอนนี้ได้พี่น้องอนาคตภายภาคหน้าเพิ่นได้ว่า อนาคตภายภาคหน้าเพิ่นอยากเป็นสะใภ้ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามเพิ่นไว้เด้อพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ยังน้อยอยู่ถ้าว่าติดตามบัดเพิ่นใหญ่พุ่นเลยพี่น้องเอ้ยว่า
เรา เราสิให้บ่าวเป้ทายว่าเราอายุจักปีแล้ว อายุจักปี
อายุจักปีแล้ว
ให้เจ้าทาย
บ่ บอกบอกบอกพี่บอกน้องด้วยอายุจักปีแล้วจักขวบแล้ว
สิบเอ็ดขวบได้ ถ้าอีกมื้อสงกรานต์ก็สิบสอง
ตอนนี้ก็สิเข้าสิบสองพี่น้องสิบปีสิบเอ็ดปีเนาะสิบเอ็ดปีสิเข้าสิบเอ็ดย่างสิบสอง ถ้าถ้าถ้าว่าเรียนเรียนเรียนต่อไปแล้วล่ะอ่านออกเขียนเป็นแล้วบ่
อ่านออกก็เขียนเป็น แต่พอขับภาษาไทยหน่อยหนึ่งก็สิบ่ค่อยอ่านบ่ได้เพราะว่ามันต้องสะกดเพราะว่ามันได้แค่สะกดเดี๋ยวอีกเรื่อยๆไปก็ขึ้นปสองมันก็สิได้
และ เพราะว่าเพิ่นก็หากะกลับมาเรียนเนาะพี่น้อง เพิ่นก็หากะกลับมาเรียนอัน ปีนี้แหละพี่น้องเอ้ย ถ้าเรียนจบได้สิเฮ็ดงานอยู่ไทยเฮ็ดงานฝั่งไทยหรือฝั่งลาว
ฝั่งไทย
ฝั่งไทย เพราะว่าอยากเป็นสะใภ้ฝั่งไทยก็ต้อง เฮ็ดงานฝั่งไทยพี่น้องคิดว่า อนาคตนี้อยากเฮ็ดงานหยังแหน่
อยากเป็นนักข่าวแล้วก็ อยากเฮ็ดงานรับจ้างทั่วไปแล้วก็อยากเฮ็ดงานในออฟฟิศ
อยากเป็นหลายๆอย่างพี่น้องเอ้ย เพิ่นมีความฝันว่าอยากเป็นหลายๆอย่างอยากเฮ็ด โน่นเฮ็ดนี่เฮ็ดโน่นนี่นั่น ความฝันของ เด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ต้องรอเบิ่งต่อไปพี่น้องว่า อนาคตไปข้างหน้านี่สิเฮ็ดงานหยังกันแน่ก็ รอติดตามไปนำกันพี่น้องเอ้ย แต่หลักๆนี่ เพิ่นว่า จั่งใดก็อยากเป็นสะใภ้ฝั่งไทยได้พี่น้องเอ้ย ฝั่งลาวนี่เพิ่นบ่เป็นพี่น้อง ญ้อนหยังจั่งบ่อยากเป็นสะใภ้ฝั่งลาว หึ
เพราะว่าค่ะถ้าเป็นสะใภ้ฝั่งลาวก็มันแบบว่าเวลาแบบว่า จะเฮาผิดกันแล้วก็แยกทางและแม่เพิ่นสิอยู่คนเดียวค่ะ
อืม
และอีกคนฝั่งหนึ่งเขาก็สิไปทางไทยคือเราหั้นแหละเนาะ และแม่คือคือแบบว่าอยู่คนเดียวนะและนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ มันสิปะทิ้งไว้จั่งใดเราก็เลยเลือกว่าเป็นคนไทยเอา
อืมว่าง่ายๆก็แม่อยู่ฝั่งนี้เนาะแม่ก็มาเฮ็ดงานอยู่ฝั่งนี้ก็เลยอยาก สมมุติว่าไปเอาฝั่งลาวญ้อนย้านผิดเถียงกัน เว้าอนาคตบ่ได้ก็บ่เห็นอนาคตภายภาคหน้าเพิ่นย้านผิดเถียงกันก็ย้านปะหย่าร้างกันก็เลย ย้านแม่อยู่ผู้เดียวก็เลยอยากได้สะใภ้ฝั่งนี้อยากเป็นสะใภ้ฝั่งนี้ญ้อนพ่อแม่ญ้อนแม่อยู่ทางนี้ก็เลยอยากอยู่นำแม่พี่น้องเอ้ย นั่นคนลาวนี่บ่หล่อส่ำฝั่งไทยแม่นบ่ <laughs> ฝั่งคนคนลาวบ่หล่อส่ำ ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยคนฝั่งไทยเพิ่นว่าทั้งหล่อทั้งนิสัยดีเด้พี่น้องแล้วก็เป็นคนขยัน
อยู่ที่ลาวนะเราบ่มักค่อยชินว่าโดยโดยโดย
อืม
ค่ะที่เป็นครูนะเรามักเอิ้นแบบว่าโดยโดยที่ทุกคำขนาดป้าแซมที่เขาเป็นครูเรายังเอิ้นโดยยังเรียกว่าครูได้ป้าแซมบอกว่า ให้เอิ้นป้า แต่เราชินเรียกเอิ้นครูแล้ว
เพิ่นเอิ้นเพิ่นชินคำว่าโดยครับ เอิ้นครูพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มาเว้าโนโฮม่วนกันได้พี่น้องเอ้ยถ้าว่าว่าผิดพลาดประการใดบ่เป้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เว้าโนโฮม่วนกันเว้าหยอกๆเว้าเล่นๆกันพี่น้องเอ้ย มาหาหาคลิปมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังนี่แหละถ้าว่าสิ่งใดผิดพลาดไปก็บ่าวเป้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องแต่ว่าเว้าบ่ถูกแน่เว้าผิดแน่ก็บ่าวเป้ก็สิคอยปรับคอยเปลี่ยนสิ่งใดเว้าบ่ถูกบ่าวเป้ก็สิคอยปรับคอยเปลี่ยนบัดนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะอันนี้บ่าวเป้ก็เริ่มเฮ็ดช่องใหม่ได้หลายเดือนเติบเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ผู้ติดตามก็ยังบ่หลายเนาะบ่าวเป้ก็หาคลิปลงเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เอาคลิปหลานสาวนี่แหละมาลงมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเรื่องมาเล่าเรื่องอนาคตภายภาคหน้าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเว้าบ่ได้พี่น้อง
อนาคตฝั่ง
เว้าเรื่องอนาคตซื่อๆเว้า
ฟอ ขอเฮาเป็นคนไทยเราต้องเอาผัวคนไทย
นี่แหละเป็นลูกครึ่งเพิ่นว่าเกิดอยู่ฝั่งนี้ก็ต้องการอันอยากต้องการอยากเป็นสะไฟสะไฟบ่หรือลูกไผ่
ลูกไพ่
ลูกไผ่ลูกไผ่พังไทยพี่น้องเอ้ยบ่เป้ก็เว้าถูกแน่ผิดแน่พี่น้องเอ้ยเว้า
ไฟไฟไฟ
เว้าออกลาวออกจากไทยพี่น้องเอ้ยโอ้ย
สะไฟสะไฟ
ไป
สะไฟ
บ่แหละอนาคตภายภาคหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยยังบ่แม่นตอนนี้ตอนนี้ก็มาเว้าเล่นๆกันซื่อวางแผนไว้เนาะพี่น้องเนาะว่าง่ายๆก็
คือแบบว่าเว้ามันม่วน
เว้าม่วนๆกันซื่อมีชายในดวงใจหรือยังจ๊ะยังตอนนี้ก็คือเรียนอย่างเดียวเนาะ
แต่คือแบบว่าเขาแบบว่าอยู่ในซอยของเรามีแต่คนมักแต่เราบ่มักเลยจ้าคนเป็นแก๊งนั่นแก๊งนี้แก๊งนี้แก๊งนั่นมักบ่มัก
บ่มัก
ถ้าคนในโรงเรียนยังบ่มีไผมีแต่คนมักในโรงเรียนแต่เราบ่บ่บ่เคยมักไผเลย
ตอนนี้ยัง ตอนนี้ยังตัดสินใจบ่มักไผพี่น้องเอ้ยก็ถูกแล้วเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ยังน้อยก็ตอนนี้ก็ตั้งใจเรียนไปก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอายุเรายังน้อยอยู่อันอนาคตภายภาคหน้ายังสิเดินหน้าต่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้เพิ่นยังน้อย
ถ้ามี ถ้าไผมีคนที่แอบมักและลืมการเรียนน่ะนะรับรองว่าบ่ได้อ่านหนังสือได้เลย <laughs> บ่รับรองบ่เกินห้านาทีติดติดผู้ชายไปเลยว่าง่ายๆอืมแบบ
เดี๋ยวสิบ่เดี๋ยวสิบ่เป็นหนังสือเนาะ ถ้ามักแต่น้อยนะสิบ่เป็นหนังสือพี่น้องเอ้ยแม่นความเพิ่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ยังบ่มีชายในดวงใจแต่ว่าจั่งใดก็ยังจะเป็นลูกไผ่ฝั่งไทยคือเก่าอนาคตพี่น้องเอ้ยเว้าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอนาคตภายภาคหน้าพู้นแหละจั่งสิรู้ว่าเป้ก็เว้าบ่ได้ตอบแทนหลานบ่ได้พี่น้องเอ้ยมีแต่ฟังหลานนี่แหละฟังหลานเว้า <laughs> เป็นความคิดของเพิ่นเองพี่น้องเอ้ย โอเคก็ได้แต่เว้าโน้หัวม่วนนำกันนี่แหละพี่น้อง พอเนาะ
อืม
คลิปหน้าเดี๋ยวมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังใหม่เนาะ
อืมเสียดายผมนี่แม่ตัดผมให้
โอเคพี่น้องเอ้ย บ่เป้กับน้องหนึ่งค่ะขอกราบลาไปเพียงเท่านี้เด้อถ้าว่าเว้าผิดพลาดประการใดสิ่งใดที่เว้าบ่ถูกก็บ่เป้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่เป้ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อหน้าสิเป็นคลิปหยังก็รอติดตามรับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่เป้และน้องหนึ่งอย่าได้พี่น้องเด้อ บ๊ายบาย ไปปิดกล้อง